โอ้โห เป็นลายทหารด้วยอ่ะเพื่อนล็อกไว้อยู่นะหนึ่ง สอง เอาในคืนนี้ครับที่เราจะนอนกันนะหน้าบ้าน
อ้าวป๊าป๊าทำอะไร
คืนนี้ป๊าป๊าจะพาพี่ออมเล็ตนอนเต็นท์เหมือนที่พี่ออมเล็ตอยากนอนไงดีใจไหม
ดีใจค่ะ Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับอยู่กับพ่อเอ็มช่อง Omelet Kids Club เลยนะครับวันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับพ่อเอ็มมาอยู่ที่หน้าบ้านของพ่อเอ็มเองนะครับเพราะวันนี้พ่อเอ็มมีภารกิจอย่างหนึ่งที่จะอยากทำให้ลูกๆนะครับเชเบตมานี่เร็ว อ่าก็จะมีน้องเชเบตนะครับมากวนพ่อเอ็มอยู่นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะครับพ่อเอ็มก็จะมา กางเต็นท์ครับวันนี้จะมากางเต็นท์นอนหน้าบ้านนะซึ่งช่วงนี้มันเป็นเทรนด์แคมปิ้งนะครับกำลังฮิตกันอยู่เลยนะแล้วก็พี่ออมเล็ตเขาอยากนอนเต็นท์นะเดี๋ยววันนี้พอเขาเล่นเสร็จพ่อเอ็มก็จะพาเขามาอาบน้ำแล้วก็จะมานอนแคมป์กับพ่อเอ็มนะครับยังไงน้องๆรอติดตามด้วยนะครับและนี่ก็คือเต็นท์ที่พ่อเอ็มสั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับมันเป็นเต็นท์กางอัตโนมัตินะครับไม่รู้ว่าอัตโนมัติจริงหรือเปล่าเพราะว่าซื้อมานานแล้วยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับผมเชอเพชรถอยมาลูก อ่ะเดี๋ยวพ่อเอ็มจะมาแกะให้ดูนะครับนี่คือ นี่ครับนี่คือเต็นท์ของเรานะครับผมเดี๋ยวลองแกะเลยนะที่นี่ที่แรกเลยนะเราจะมาสายแคมปิ้งกันนะครับวันนี้อ่ะแกะเลยนะกระชากเลยนะ สามสอง action โอ้โห เป็นลายทหารด้วยอ่ะเพื่อนๆนี่ครับวันนี้พ่อเอ็มกับพี่ออมเล็ตก็จะมาแคมปิ้งหน้าบ้านของตัวเองนะครับซึ่งมันจะเป็นลานอยู่ตรงเนี้ยหน้าบ้านนะ ถามว่าตอนนี้พ่อเอ็มอยู่กรุงเทพถามว่ามันหนาวไหมนะครับมันก็คือที่อื่นเขาหนาวแล้วครับแต่กรุงเทพก็ไม่ยอมหนาวนะครับแต่เราก็จะบิ้วอารมณ์ให้มันหนาวแล้วกันเนาะ เผื่อวันหลังหนาวเราจะได้มาปูกางเต็นท์นอนกับพี่ออมเล็ตได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรารู้ว่าคืนนี้จะรอดไม่รอดนะครับการใช้ชีวิตในเต็นท์หนึ่งคืนกับพี่ออมเล็ตหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวรอดูกันเลยเดี๋ยวผมขอตัวไปกางเต็นท์ก่อนนะครับมาเชเบตมา ลองดูนะกางยากหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่มันมีที่สะพายให้ด้วยเนี่ย เจ๋งนะเนี่ย ดูดิ เนี่ยสะพายได้ด้วย นี่ นี่สะพายหลังสองข้างเลยนะ อ่ะลองแกะดูดีกว่า อ่ะเพิ่มจะแกะแล้วนะนี่ออกมาแล้วเชเบต เฮ้ยเฮ้ยออกมามันก็จะบานเลยอะดูดิเพิ่มยังไม่ได้จับอะไรเลยนะ เห็นไหมดูนะเพิ่มจะปล่อยนะอันนี้คือซองออกมานะเพิ่มโยนทิ้งไปฟู่ เอานะมันบานมาเองเนี่ยล็อกไว้อยู่นะหนึ่ง สอง ถ้าคลิปนี้ มีคนกดไลค์ให้พ่อเอ็มเยอะๆนะครับ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะครับ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะว่าอยากให้พ่อเอ็มทำอะไรถ้าชอบคลิปนี้พ่อเอ็มจะก็จะ ถ่ายคลิปนี้อีกบ่อยๆนะครับ <laughs> นี่ไงเสร็จแล้วนี่คือ แคมปิ้งที่พ่อเอ็มกับพี่ออมเล็ตจะนอนนะครับมันก็เป็นเต็นท์ที่ กางออกมาเลยเหมือนเต็นท์เด็กอะครับมันไม่ต้องมีตัวโครงเหล็ก เชเพชรเดี๋ยวชนขาตั้งกล้องมาป้า มันไม่ต้องมีโครงเหล็กนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาตอกตะปูลงกับพื้นนะมันเป็นเต็นท์ที่สามารถน่าจะนอนได้สองคนนะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันก่อนเดี๋ยวเพิ่มเอามือถือถ่ายนะ นี่ก็เป็นตัวเต็นท์นะครับที่เมื่อกี้พ่อเอ็มกางออกมานะนี่พ่อเอ็มเดินถ่ายให้ดูนะครับ เห็นไหมมันก็จะไม่ใหญ่มากนะน่าจะนอนได้สองคนนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ตรงด้านหลังนี่จะมีคล้ายๆเป็นหน้าต่างนะครับแต่ก็มีตะข่ายกันยุงนะ เห็นไหม ด้านหลังนะแล้วส่วนด้านหน้าจะเป็น มุ้งเข้านะครับเดี๋ยวเพิ่มลองรูดดูนะ นี่ของใหม่เลยนะยังไม่ตะเข็บติ๊บยังไม่แตกเลยมาเรามารูดดู นี่หนึ่งชั้น แล้วก็มีตัวอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย อ๋อเหมือนเขาเกาะตะเข็บได้ไว้นะครับเราดึงได้เลยนะ อ่าขาดแล้ว นี่ อ่า นี่คือทางเข้านะครับผมนี่มันก็จะมีซิปปิดตรงนี้อยู่ เราก็เปิดตรงนี้เข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยวเพิ่มรูดให้ แป๊บนึงนะอึ๊บนี่ครับพ่อเอ็มรูดละ นี่เห็นไหมครับข้างในก็จะนอนได้สองคนนะ นี่น่าจะนอนได้สองคนพอดีเดี๋ยววันนี้พ่อเอ็มกับพี่ออมเล็ตจะมานอนกันที่นี่นะครับก็ฝากน้องๆกดติดตามไปด้วยนะครับกดไลค์ให้เราด้วยนะ อ่ะนี่คือการ รีวิวเต็นท์นะก่อนนะครับผมคืนนี้เรานอนนี่นะเอ้ยไม่ใช่สิน้องเชอร์เบตน่าจะนอนไม่ได้นะครับเพราะยังเด็กอยู่นะงองแง โอเคนะครับนี่คือเต็นท์นะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นนะ พ่อเอ็มก็จะมาดูความเรียบร้อยของเต็นท์อีกรอบนึงนะครับ แล้วการที่เราจะนอนเต็นท์เนี่ยข้อสำคัญเลยเรานอนเลยไม่ได้นะครับมันต้องมีผ้าใบหรือผ้ายางนะครับรองอยู่ใต้เต็นท์นะครับเพราะว่าการที่เราไปนอนเต็นท์เนี่ยครับเรานอนบนพื้นดินหรือว่าหญ้าที่เปียกๆพอกลางคืนมันมีไอน้ำจะทำให้เราไม่สบายนะครับกระเบื้องหน้าบ้านก็เช่นกันครับมันดูดซับความเย็นได้ดี เราควรจะหาผ้ายางมารองครับซึ่งเรามีผ้ายางอยู่แล้ว เป็นผ้ายางนอนของ น้องเชเบตนะครับเราก็จะเอามาสอดเข้าไปข้างในเลยอย่างนี้ เออ โอเค
เอ้าป๊าป๊าทำอะไร
คืนนี้ป๊าป๊าจะพาพี่ออมเล็ตนอนเต็นท์เหมือนที่พี่ออมเล็ตอยากนอนไงดีใจไหม
ดีใจค่ะ
เดี๋ยวไปเล่นให้สนุกแล้วก็กลับมาอาบน้ำแล้วเดี๋ยวคืนนี้มานอนเต็นท์กับพ่อเอ็มโอเคไหมกล้านอนไหม เห็นไหมลมเย็นๆเริ่มมาแล้วเนี่ยไปไปเล่นต่อไป นี่ครับพี่ออมเล็ตเขาก็เห็นแล้วนะครับมันก็ไม่ใช่การเซอร์ไพรส์เลยนะเดี๋ยวเราจะจับเขาอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมานอนเต็นท์ด้วยกันแล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวพ่อเอ็มอุบไว้ก่อนนะครับผม นี่ก็คือเต็นท์ของเรานะครับเดี๋ยวพ่อเอ็มจะพาไปดูใกล้ๆอีกครั้งนึงนะครับ ก็เป็นเต็นท์ที่เรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับตัวโครงสร้างเต็นท์อะไรนะครับไม่ต้องไปยึดไม่ต้องไปอะไรมากก็คือสามารถนอนเล่นที่สนามหน้าบ้านได้ง่ายๆนะครับ ข้างในก็จะเป็นเป็น เป็นผ้ายางเป็น เป็นผ้าใบธรรมดาอย่างนี้ครับเนี่ย นอนได้สองคนพอดีนะแล้วก็มีหน้าต่างตรงนั้นด้วยเห็นไหมครับนี่ข้างบนก็ เป็นข้างบนแล้วพอเรานอนจริงๆอ่ะพอเอ็มก็จะปิดไฟทั้งหมดเลยนะครับและเป็นแคมปิ้งนะตอนนี้ขอปิดไว้ก่อนเพราะมันเริ่มมียุงละ เดี๋ยวพอยุงเข้าไปเราคงไม่ได้นอนแน่ๆเลยนะครับ ครับภารกิจการกางเต็นท์คลิปนี้พ่อเอ็มก็ต้องพักไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวยังไง พ่อเอ็มก็จะพาเขามานอนนะครับหลังจากน้ำเสร็จแล้วพ่อเอ็มก็จะถ่ายคลิปไว้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับถ้าชอบการนอนเต็นท์หน้าบ้านนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้พ่อเอ็มด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อเอ็มจะอัดคลิปคืนนี้แล้วพรุ่งนี้จะลงให้ทุกคนดูนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปเลย